ตอนนี้ผมก็เดินทางได้มาประมาณ หนึ่งร้อยเมตรแล้วนะครับผม ก็ ใกล้จะถึงหมายผมแล้วนะครับ หมายทำกับข้าวแต่ว่าหมายตรงบริเวณนี้ก็คือ หมายใส่เบ็ดนะครับผมผมก็จะมาใส่เบ็ดตรงบริเวณ ห้วยนะครับผม ห้วยที่อยู่ตรง อันนี้ยาวขึ้นไปเลยนะฮะ นี่ ผมก็ซิมาเซอร์เบสบอนนี่นะครับ เป็นปลานะครับเป็นปลาเป็นเยี่ยนเป็น เป็นสัตว์ที่อยู่ในน้ำนะครับผมที่ ผมซิมาเซอร์นะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมก็ซิมา สำรวจหมายเบิ่งสะก่อนนะครับ อีกประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์นะครับผมค่อยมา ใส่เบ็ดนะครับผม ก็จะได้กับปลากั้งกับคักอยู่ได้ครับผม เป็นปลากั้งปลาก่าปลานั่นปลานี่นะครับนี่ น้ำใสใสนะครับผมเป็นตาโดดน้ำเล่นขนาด อันนี้คือธรรมชาติรังสรรค์มานะครับผม อันนี้เป็นจุดที่น้ำเลิกเนี่ยจังน้อยนะฮะลงไปกับประมาณ เพลงแอวเพลงตำเอิกนะฮะ ผมก็จะเดิน ตามทางชาวบ้านที่ ขึ้นไปหาของป่าไปนะฮะ ก็จะสังเกตได้ว่า เริ่มรู้สึกว่าได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับผม แล้วก็พร้อมกับเสียงอ่า แมลงร้องนะครับ อันนี้ก็จะเป็นธารน้ำไหลนะครับผม ก็จะไหลลงมาจากข้างบนนู้นนะครับผม น้ำมันเริ่มไหลเบาแล้วนะครับผมปกติน้ำมันไหลแรงนะฮะ วันที่ผมมานะครับก็ โอ้ไหลแรงจริงนะครับผมแล้วก็ ได้ยินเสียงน้ำตกตั้งแต่จอดรถนะครับ แต่มาวันนี้ก็แห้งขอด ผมยังรู้สึกเสียดายคลิปผมเลย อุตส่าห์ผมถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่า หลงเผลอไปลบ อันนี้ก็จะเป็นหินกองนะผมตรงบริเวณบ้านผมคือ ก่อนขึ้นเขาไปเขานู่นนี่นั่นเขาก็จะมากองหินตรงบริเวณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นฝายผู้ไทยอีกชั้นที่สามนะครับ แต่ว่าชั้นนี้คือ พังไปแล้วนะครับผม มันก็จะเป็นหูนะครับผมข้างล่างนี่เป็นหูประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีผีเสื้อนะครับผมผีเสื้อเยอะมากนะฮะ ก็จะบินตาม ป่านะครับผมนี่ มันมันน่าจะมีอะไรสักอย่างครับที่ผีเสื้อไปเกาะนะครับ นี่ครับทางที่ผมจะไปนะครับ ก็จะเป็นทางนี้ก็ค่อนข้างรกนิดนึงนะครับเพราะว่า ส่วนมากคน ไม่ค่อยเดินนะครับ เมื่อน้ำป่ามามันก็จะพัดเอา เศษใบไม้เศษหญ้ามาด้วยนะครับผมนี่มีทั้งขอนไม้ นี่ครับผม หมายผมก็มาถึงแล้วนะครับผมโอ้ย หมายนี้นะครับที่ผมจะมา ทำกับข้าวนะครับ ก็จะได้ยินเสียงน้ำไหลเบาๆนะครับผมอันนี้ก็ไม่รู้เห็ดอะไรนะครับผมเยอะมาก มีแต่เห็ดนะครับผม โอ้ทานน้ำตกผมก็จะขึ้นไปถึงนู้นนะครับแต่เสียดายวันนี้น้ำมันไหลน้อยเกินไป